เพราะว่าทุกคนต้องการงบประมาณในการให้เกิดไฟป่าและเผา
แม่ธรณีมาดีกว่านะจะได้ชนะไวๆเนาะ
จังหวัดมีงบประมาณปีละ 200 ล้าน
แต่เชียงรายมันจะผสมผสานดี
แม่ธรณีมันเป็น
ไม่มีทาง
ระหว่าง
ไงเนาะ
ที่จังหวัดจะยอมลดงบประมาณ
ลำปางกับเชียงใหม่อันว่านะ
เมกา
ครับ
มันเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยแต่ว่ามันมีความ
มาอุเมกามาอุเมกามาอุ
บางมุมก็ slow life บางมุมก็
ทำไม
ทันสมัยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ดีดีส่วนผสมเพราะว่าเชียงใหม่มันมีความเป็นเมืองมากไปหน่อย
เชียงใหม่ก็
ทำให้ความน่าอยู่มันน้อย
ครับ
ไปนิดนึงเพราะว่าเหมือนกรุงเทพน้อยๆอ่ะ
ใช่ใช่
เพราะว่าเขาไม่ได้
แต่คนชอบเด็กรุ่นใหม่
มา
ชอบเชียงใหม่
คนชอบทำใช่ค่ะ
ถูกค่ะ
เรื่องของเนี้ยหนูมองว่าสิ่ง
อืม
สวัสดีครับ
แวดล้อม
พอดีผมยุ่งเรื่องสวนอยู่นะครับพอดีเอาคนงานไปส่งก่อน
มันแก้ได้แค่สำเร็จ
อ๋อครับมาเลยครับ
กฎหมายจะแก้ได้ไม่สำเร็จถ้าไม่เกิดความร่วมมือขนาด
พอดีผม แบ่งเงินกับสวนอยู่
ครับ
ใหญ่ทั้งเชียงรายหมายความว่าทุกคนเป็น
อันนี้
แตงโมก็กลัวฝน
ล้านคน ความร่วมมือ
อ๋อครับตกช่วงนี้ฝนตกถึงวันแล้วครับ
สิ่งที่น้องเดินกับ CDO
อืม
ถ้าฝนตกแตงโมที่มันพร้อมเก็บก็
คนเป็นล้านคนที่จะต้องร่วมมือบอกคุณนะ
อันตรายต่อน้ำ
คุณจะต้องช่วยกันปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ครับเดี๋ยวผมมาใหม่ครับครับ
คือภาคเอกชนเขาก็เทรนมาเต็มที่ไม่ใช่แค่ CP นะคะ SCG หรืออะไรก็แล้ว
พอดีเปิ่นขอเครื่องเสียงไปแล้วผมก็ว่า
ที่ดันน้องขึ้น
อ๋อครับ
ผมมีรถยกบ้านผมบ่มี
ทีขึ้นเรื่อย
ครับ
เดี๋ยวผมเอาคนงานไปส่งก่อนครับนะ
ๆเพราะว่าในเวที UN นะคะทาง
เอาเลยครับเอาเลยครับไอ้
CDO เขาก็เตรียมให้น้องขึ้นเวทีเหมือนกันเพียงแค่ว่าตอนนี้จะขึ้นเวทีอะไรในเมื่อมันยังแก้ไม่ได้ จะขึ้นด้วย innovation ก็ innovation มันยังไม่เกิดยังไม่ได้เกิดการใช้ ดังนั้นมันก็จะต้องรอเวลาในการแก้ไขว่าพอเชียงรายเข้าสู่ความยั่งยืนมันจะเป็นยังไง ค่ะสำหรับหนู หนูไม่ได้สนใจว่าหนูจะเป็นนายกไม่เป็นนายก พอเดือนกุมภา หนูกดปุ่มเลย
ความคิดได้
กุมภาปุ๊บหนูกดปุ่ม CP แบบเปิดสื่อมวลชนทุกอย่าง open ให้หมด
โทษนะคะ
เพื่ออะไรเพื่อตอบ
เราของเชียงราย
แล้ว CP เขาต้องการพิสูจน์ว่าไม่ใช่เขา
ไม่ใช่เขา
ไม่ใช่เขาใช่ค่ะ
จริงๆมันไม่ใช่เขาใช่ไหม ฝั่งนั้นมันเขา
เขาขุดชาวพม่าซึ่งมันไม่ใช่เขาแต่ของเราอ่ะ หนูเป็นพื้นที่ที่ว่าเป็นลูกกันจริงๆมันซุกอยู่ใต้พรม คือต่อให้นายกสั่งการนายกสั่งการก็จะไปเจอผู้ว่าผู้ว่าก็จะเจอเข้ายุทธศาสตร์ซึ่งเนี่ย
อาจารย์เกณฑ์ยันครับ
แล้วทีเนี้ยค่ะ หนูอยู่ในเหตุการณ์ที่น้อง present ลุง
ยันแมงป่อง
ครับ
ตู่
อยู่ในมือถือนี่หมดแล้วค่ะลูกศิษย์อาจารย์หมดแหละ
คือลุงตู่ฟัง5 นาทีลุงตู่สั่งการ สั่งการจนวันสุดท้าย
สาธุ ขอให้เจริญร่ำรวยรุ่งเรืองทุกคน
ของผลการเลือกตั้ง เรารู้ว่าปัญหาติดอยู่ที่ตออะไร
ขอให้ได้เงินร้อยล้านพันล้าน
ปัญหาเร่งด่วนภายใน24ชั่วโมงไม่แก้ให้โยนเข้ายุทธศาสตร์จังหวัดยุทธศาสตร์อยู่นั่นน่ะจากทำแผน 10 ปี
ได้แล้วก็ขอให้สุขกายสุขใจด้วยนะ
โยนเข้าไปก็หายเงียบน้องอยู่ในเหตุการณ์หมดเนี่ยค่ะ
ไอ้กองหัว โยมาให้แกไม่ให้กล้องใคร
หมายความว่าวิธีการสภาฝุ่นหรืออะไรที่ตั้ง
แล้วทำไมไม่บอกผม
ได้ยังอยู่หลายวัน
การที่คุณขึ้นอยู่บนการเมืองคุณนับเวลาถอยหลัง คุณจะถอยหลังอยู่ในตำแหน่งเท่าไหร่อีก2 ปี
มันขึ้นอยู่กับว่าเวลา
นี่
กฎหมายออกคุณ
เขามี
ก็เป็นของเจ้า
จะต้องผ่านกรรมาธิการ
ศรัทธ
ผีสิง
ร่าง
า
นี่
รัฐสภาหนูตอบเลยว่า2ปีไม่จบ
อ๋อค่ะ
คนที่เขามี
อาจารย์
2
ศรัทธา
เขียนให้
ปีไม่จบเผลอๆคุณเมฆออกไปแล้วด้วย
อืม
อยู่บ้านเจ้า
งามงามงาม
การ rotate หรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจ ประเทศไทย ไม่สำเร็จ กลไกเดิมไม่สำเร็จแต่กลไกใหม่คืออะไรโซเชียลมีเดียเราเห็นเข้าไป ที่ไหนร่วมมือเช่นอย่างที่ไปที่
จดไว้
โรงเรียนชายขอบทั้งหมดเก็บรวบเลย
ขอปากกา
แมงป่องนี่จะสะบัดหาง
ร่วมกันรณรงค์
มันจะเหมือนงูหางกระดิ่งอะนะแต่อันนี้แมงป่องมันจะฉกมันจะ
พลัง ของเชียงรายขึ้นเนื่องจากว่า
เตรียมตัว ตรงเนี้ยมีคาถาผุดมาตรงเฉพาะหางมัน
ก
กะลิตังตัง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 
เราได้
ตังทั้งนั้นเลย
กะลิกะลิตังตัง
กะลิตังตังกะลิตังตัง
กะลิ
กะลิตังตังกะลิ
กะลิตังตัง
ตัง
กะลิ
เด็กเขาจะ
กะลิตังตัง
ปั่นจักรยานเห็นบินโดรนก็เห็น
น่าจะมาจากคำว่าสำลิดตังตัง
ตังตัง
สำลิด มันแต่เขาบอกมันกะลิตังตัง
ลุงตู่สั่งการให้ลง
เอาคำว่ากะลิดดีกว่านะคะ
ท่านโทรหาผู้ว่าผู้ว่าบอกว่าให้โทรไป
กะลิตังตัง
กะลิตังตังเฉพาะส่วนหาง
แค่เนี้ยเหรอคะกะลิตังตัง
สามจบไหมคะ
ท่องไปจน
ท่องไปเรื่อยๆ
ติดในจิตเรา
ถามว่าถ้าเป็นเด็กธรรมดาทำได้ไหมไม่ได้
กะลิตังตัง
ยุวทูต
คาถาคือ password ที่จะมาเปิด
ท่านพศ
เอาสิ่งนั้น แต่เราต้องอธิษฐานกันนะสมมติเราว่าโอ้ขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จในเรื่องทรัพย์สินเงินทองแล้วก็อธิษฐานบารมีพระพุทธเจ้าก่อนพระพุทธเจ้าลงมา
ถ้า
เป็นสีน้ำมันเนาะ มานิดหน่อยเนาะ
ก็จุ่มๆหน่อยก็ได้ค่ะใส่ลินสีเพิ่มแล้วจะ
นะคะที่ท่านจะได้ผลงาน
โยมมันเหนียวลงไปครับ
เอาลินสีเติมหนึ่งก็ในขวดนะคะเหยาะๆเลย
ขอบ24 กุมภาพันธ์
จะรีบไว
ขอบที่ผ่านมา climate change มันจะมีของ 24 กุมภาพันธ์ เวลาท่านไปพูดท่านไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยเพราะว่าลุงตู่ไปเซ็น UNFCCC ไว้
สัพพะมหาลาภังกลิตังตัง
จะพูดอะไร
สัพพะมหาลาภังกะลิตังตัง
ถ่ายไว้ก็ได้
ดังนั้น
ค่ะ
ใครจะอธิบาย
คาถาที่อยู่ในยันเนี่ยมันขึ้นมาเลยนี่สัพพะมหาลาภังกะลิตังตังสัพพะมหาลาภังกะลิตังตังมหาบารมีภวันตุเม เมคือเรา
เขาทำสำเร็จรูปมาแล้วเหลือแต่ว่าคุณ
สัพพะมหาลาภังกะลิตังตังภวันตุ
ให้มันเดิน
ให้เดินจบเลย
เอาสายพานให้แล้ว
ชงหวานชงหวานเจี๊ยบเลยนะเนี่ยถ้าแบบตะกร้อนี่ชงหน้าเน็ตหวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
เยาวชนทั้งประเทศจะรักท่านเลยท่านยิงกระสุนนัดเดียวได้ลดเป็นล้านเพราะอะไรเพราะแอนโทนีอยู่กับท่านเศรษฐาเยาวชนทุกคนอยากให้นายก support ในสิ่งที่เขาทำเขาขาด
สัพพะมหาลาภังกะลิตังตังภวันตุเม
ไม่โอ้โหเขามันด้วยกันเพราะอะไรเพราะ
เมคือเรา
อีลอนมัสก์เรารู้เลยว่าอีลอนมัสก์เดินกฎหมายระหว่างประเทศไม่ได้เราเข้าประชุมปี
กดละ
2เรารู้เลยว่าอีลอนมัสก์ติด carbon capture
คนอื่นก็ไม่เกิดนะแล้วแต่ของใครของเรา
อ๋อ
ไม่ได้เหมือนซ้ำ
6 เดือนค่ะรัฐบาลมีผลงาน
เป๊ะเลย
ใช่ค่ะแล้วทีนี้
เป็นผลด้วยเพราะมัน เขาทำมาให้หมดแล้วอ่ะ คุณแค่เดินตาม
ขายไหม500
เขาชี้คุณเห็นหมด